LT Vision Lao-Thai News.
สบายดี พบกับผมแจ็คกี้ LT Vision นายกทองลุนแถลงด่วนรับมือโควิดรอบ 2 เมื่อวันที่ 22 ธันวาที่ผ่านมาครับ ท่านทองลุนศรีสุริศนายกรัฐมนตรีสปป.ลาว ได้แถลงข่าวเกี่ยวกับการต้านแล้วก็สกัดกั้นการแพร่ระบาดของโควิด -19 ครับ ท่านนายกทองลุนเนี่ยท่านได้เล่าถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดใหม่ของโควิดทั่วโลก แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้าน จึงมีข้อเสนอต่อหน่วยงานภาครัฐ พร้อมทั้งข้อเรียกร้องข้อแนะนำของประชาชนดังนี้ครับ ข้อที่ 1 ให้คณะกรรมการเฉพาะกิจทบทวนคำสั่งวันที่ 29 มีนา 2563 แล้วทบทวนบรรดามาตรการผ่อนผัน จะกลับมาใช้เรื่องใดบ้าง แล้วก็จะมีมาตรการเพิ่มเติมอะไรบ้าง เพื่อรับมือการแพร่ระบาดใหม่ของโควิดครับ 2. สิ่งที่จะต้องปฏิบัตินับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปคือ 1. หยุดการอนุญาตให้พลเมืองในประเทศที่มีการระบาดของโควิดเข้าประเทศลาวโดยเด็ดขาด 2. ปิดด่านประเพณีและด่านท้องถิ่นต่อไปเรื่อยๆครับยังไม่มีกำหนด 3. ยุติการเปิดให้มีเที่ยวบินเช่าเหมาลำจากต่างประเทศในระยะนี้นอกจากกรณีจำเป็นจริงๆนะครับต้องได้รับอนุญาตทุกครั้งเลย 4. ให้ดำเนินการเตรียมสถานที่กักกันชั่วคราวให้มีมาตรฐานที่ดีกว่าเก่าและก็มากกว่าเก่า 5. เตรียมการในเรื่องของสถานที่ ยา อุปกรณ์ต่างๆเพื่อใช้รับการรักษาผู้ที่ติดเชื้อโควิด 6. เตรียมพร้อมในการรับความช่วยเหลือในเรื่องของวัคซีนจากประเทศเพื่อนบ้านและก็ประเทศมิตรสหายต่างๆรวมถึงองค์การระหว่างประเทศเพื่อนำวัคซีนมาฉีดให้กับประชาชน 7. ให้เตรียมงบประมาณเพื่อสั่งยาวัคซีนเพิ่มเติมเข้ามาอีกเพื่อให้ประชาชนลาวได้รับการฉีดอย่างเหมาะสมในเวลาอันสมควร 8. เรียกร้องให้ประชาชนทุกคนปฏิบัติตัวรักษาระยะห่างไม่สัมผัสมือในเวลาที่พบกัน 9. ให้ทุกคนใช้หน้ากากอนามัยในเวลาอยู่ในที่ชุมชนและเวลาออกจากบ้านอย่างเคร่งครัด ครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยนายกทองลุนเนี่ยท่านยังไม่อนุญาตให้จัดงานคอนเสิร์ตงานราตรีสโมสรและงานอื่นๆนะครับและโดยเฉพาะเรียกร้องไม่ให้จัดงานปีใหม่สากลที่เป็นงานใหญ่นะขอให้ฉลองกันอยู่เฉพาะภายในครอบครัวกันนะครับของใครของมันเลยซึ่งถือว่ามีความอบอุ่นกว่าและก็ปลอดภัยกว่า ตอนท้ายนี้นะครับท่านนายกทองลุนเนี่ยยังเรียกร้องประชาชนให้ปฏิบัติตามความขวัญนะครับของโควิดก็คือร่วมแรงร่วมใจต้านภัยโควิด แล้วพบกับ LT Vision ใหม่ในครั้งถัดไป สบายดี
โปรดกดติดตาม LT Vision ถามข่าวลาวไทย